สวัสดีครับ ยินดีกับทุกคนด้วยนะครับที่ได้กำไรนะครับ เมื่อวานก็มีนักเรียนในคอร์สเรียนนะครับ กดสูตรติดยิ้มเงินล้านทำกำไรไป 3,000 เหรียญโอ้โหสุดยอดนะครับฟาดเรียบเลยนะครับ 3,000 เหรียญ สุดยอดนะครับ ทีนี้ทองคำจะไปในทิศทางไหนต่อ นะครับ แนวโน้มเป็นยังไง จุดเข้าจุดออกอยู่ตรงไหน เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ดูนะครับทองคำนะครับ โซนด้านล่างนี้จะเป็นโซนแนวรับเนาะนะครับเนี่ยจะมีโซนแนวรับอยู่ประมาณนี้นะแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับโซนที่มีโอกาสเด้งให้เรา buy นะครับแต่ถ้าในมุมมองส่วนตัวนะครับผมยังคงมองว่าทองคำตอนนี้นะครับหน้า sell ยังคงได้เปรียบอยู่นะ โอเคไหม นะครับหน้า sell ยังคงได้เปรียบนะครับเพราะว่าราคาเนี่ยมันไม่ผ่านตรงนี้ไง 2,900 2,010 เนี่ยเอาเนี้ยกลมๆเอาไปเป๊ะก็เนี่ยนะครับ 28.9 นะครับ อ่ะ นะครับถ้าราคายังไม่ผ่านจุดนี้นะครับเนี่ย2008นะ2009 2010เนี่ยนะครับไม่ผ่านผ่านคืออะไรนะครับผ่านคือ เป็นลักษณะแบบนี้ครับถ้าผ่านคือลักษณะแบบนี้ เห็นไหมแท่งเขียวแบบนี้เลยนี่คือผ่าน นี่คือผ่าน แท่งเขียวปิด นะครับเอาแบบสมบูรณ์นะปิดเหนือแบบนี้ เนี่ยนี่เดี๋ยวให้ดู ลักษณะแบบนี้ นี่คือผ่านเห็นไหมขึ้นเลย รอผ่านอย่างนี้ก่อนโอเคไหม ถ้ามันแย่ๆอย่างเงี้ยนะครับแถวบ้านเรียกผ่านทิปนะครับนะผ่านล่อซื้อนะครับผ่านล่อซื้อคือไงฮะ ถ้าคุณดูตรงนี้นะครับคุณจะเห็นว่า มีแนวต้านเล็กๆเนาะ จุดนี้นะครับเนี่ยแนวต้านสีฟ้าเห็นไหม แนวต้านสีฟ้าเห็นไหมครับ เนี่ยราคาล่อซื้อนะครับเนี่ยราคาล่อซื้อ นะเฮ้ยผ่านแล้วกด buy ล่อไปปุ๊บเชื่อไหมมีคน buy ตรงนี้ด้วย 2,800 มีคน buy 2,800 นะครับเพราะคิดว่าเฮ้ยนี่ไงราคาเบรกเหนือได้ละ นะครับ <laughs> นะแต่ถ้าเกิดคุณเรียน demand supply มาจริงๆนะครับคุณจะเห็นว่าโซนเนี้ย นะครับ โซนนี้นะ supply กว้างมาก นะครับ supply กว้างมากนะครับเนี่ย supply zone นะอยู่ตรงนี้เลย ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ 2,000 ถึง 2012 นะครับ 2,000 ถึง 2012 คือโซน supply หมดเลย มันจะแย่มาแค่ไหนก็ได้ตราบใดที่มันไม่หลุดตรงนี้ คือสามารถโดนตบปั้วลงได้ทุกเมื่อ ผมเลยมองว่ามันเนี่ยมีโอกาสลงต่ออยู่ในภาพใหญ่โอเคไหมมันมีเหตุผล support คือมันโดนไอ้ supply ตรงนี้กดลงทุกวันเลยเนี่ยวันนี้ก็ไม่ผ่านวันนี้ก็ไม่ผ่านเมื่อวานฮึบขึ้นไปแล้วไม่ผ่านอีกนะครับแต่ นะครับ แต่ ถ้าคุณดูดีๆนะครับอ่ะผมถามคำถามหนึ่งก่อนนะ ทุกคนน่าจะดูคลิปผมมาหลายคลิปหรือใครที่เพิ่งดูคลิปแรกนะ เวลาผมวิเคราะห์นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมจะบอกทุกคนก่อนเลยว่า ตอนนี้เราอยู่ในเทรนอะไร นี่คือสิ่งข้อ 1 ในการที่คุณจะวิเคราะห์ทองให้ขาดทำกำไรให้เฉียบให้คมนะ รู้ก่อนว่าตอนนี้ตัวเองอยู่ในสถานะไหนอ่ะตอนนี้ขึ้นลงหรือ sideway ครับที่เราอยู่กัน ทายมาครับ ขึ้นลงหรือ sideway ครับ เฉลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน sideway ครับ เราอยู่ใน sideway ขนาดยักษ์ใหญ่มหึมานะครับ เราอยู่ใน sideway ขนาดยักษ์ใหญ่มหึมานะครับ โอเคไหม ซึ่ง sideway นี้นะครับปกติ sideway มันก็ 50 50ใช่ขึ้น 50 ลง 50 เนาะแต่ว่าด้วยความที่อย่างที่ผมบอกว่าราคาเนี่ยนะครับไม่สามารถผ่านไอโซนข้างบนนี้ได้เลยมองโอเค อาจจะเป็น sideway down นะสัก 60%เนื้อเหลื่อมๆมานิดนึงนะเหลื่อมๆมาหน้า buy เหลื่อมๆมาหน้า sell นิดนึงโอเคไหม sideway เพื่อลงอ่ะนะ sideway sell นะครับนะ sideway down นะประมาณ 60% นะครับแต่อย่างที่บอกว่า sideway นะเวลาเราเทรด sideway เนี่ย win rate จะต่ำนะครับก็ไม่แนะนำให้เราไปจัดเต็มจัดหนักแบบอ้วใน sideway นะครับนะคนที่จะเทรดใน sideway ก็คือต้องคมจริงๆเนาะก็เหมือนเมื่อวานก็มีคนได้ไม้ตรงนี้ไปใช่ไหม2006 2008นะครับนะอย่างแย่หน่อยก็ 2004อ่ะเมื่อเช้าเนี่ยนะครับเนาะผมก็ได้ไม้ตรง2,000นะครับก็ปิดไปแล้วนะครับ200-300 จุดนะครับสั้นๆนะครับเนาะไม่ได้เก็บเยอะนะครับเพราะว่าด้วยความมันเป็น sideway เนาะ sideway เราเน้นเก็บสั้นมากกว่านะครับถ้าเกิดเราเป็นเทรนเนี่ยเราค่อย follow ถูกป่ะนะครับนะตอนเนี้ยมันเป็น sideway นะครับ โอเคไหม sideway ยังไงถ้าเกิดใครได้เรียนในคอร์สเรียนนี้นะ กดสูตรติดหยิบเงินล้านนะครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่เห็นไหม ผมจะแถมคอร์สเรียนนะครับ นี่โปรโมชั่นนะ จาก 50,000กว่าเหลือ 15,900 แถมของแถมอีก 7 ชิ้นด้านล่างเลยข้อ 2 ถึงข้อ 8 ผมจะแถมคอร์สเรียนหนึ่งที่ชื่อว่าคอร์สเรียน Elliott Wave ตอบโจทย์ทุกกราฟเทคนิคนะครับ Elliott Wave มันเอาไว้ทำอะไรสำหรับคนที่ยังไม่รู้ Elliott Wave มันเอาเป็นทฤษฎีที่เอาไว้มองภาพรวมของตลาดว่าเฮ้ยตลาดเนี่ยมันจะขึ้นหรือมันจะลงได้มากน้อยแค่ไหน ตรงนี้เป็น pattern อะไรได้บ้าง คือเอาง่ายๆ มันเสริมความรู้เราอีกระดับหนึ่งแล้วกัน ถามว่าเฮ้ยไม่รู้ Elliott Wave เทรดได้ไหมได้นะครับไม่จำเป็นต้องรู้ Elliott Wave คุณก็เทรดได้ แต่ถ้าเกิดคุณรู้คุณก็จะมีความมั่นใจในการเทรดมากขึ้น โอเคไหมครับเนาะ ก็เหมือนตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเรามองตามทฤษฎีกันนะครับเนี่ยมันจะมองได้แบบนี้ A B C แบบนี้ นี่คือตามทฤษฎีนะ โอเคไหมมีโอกาสลงได้ถึง 1955 เลยทีเดียวนะครับ แต่ถ้าเราดูในตัวทฤษฎีอีก มันจะบอกว่าไอเนี่ย A B C เนี่ยมันเป็น sideway ขนาดยักษ์เหมือนกันนะไอเนี่ยไอรูปแบบ pattern เนี่ยมันคือรูปแบบหนึ่งใน sideway โอเคไหมคุณไม่รู้ Elliott Wave เลย แต่เอาง่ายๆแบบเนี้ยมันคือรูปแบบ sideway รูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะไอ A B C เนี่ยมันคือ sideway รูปแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับซึ่งใน sideway ก็จะมีเทรนด์อยู่นะครับเนี่ยดูนะผมให้ดูอะไรเพิ่มเติมนิดนึงนะจุดเนี้ยนะครับนี่คือเทรนด์ และตรงนี้คือเทรนนะครับ A กับ C มันจะเป็นเทรน แต่จุด B ตรงเนี้ย คือ sideway ใน sideway อีกทีหนึ่ง สรุปง่ายๆใครฟังผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเอาง่ายๆครับตอนนี้เราอยู่ใน sideway in sideway อีกทีหนึ่งโอเคไหมซึ่งเป็นจุดที่เราต้อง ลดความเสี่ยงในการเทรด ระดับหนึ่งเลยนะ โอเคไหมนี่คือผมพูดไปดูนะว่าเฮ้ยทำไมมองว่าตอนนี้มันถึงยังไม่ confirm โอเคไหมเพราะว่า มันเราเนี่ยอยู่ใน sideway ของ sideway อีกทีหนึ่ง <laughs> นะครับซึ่งใครไม่รู้อะไรเลยก็รอมันเป็นเทรนเทรดง่าย นะอย่างที่ผมบอกเสมอนะเป็นเทรนเมื่อไหร่เทรดง่ายเมื่อนั้นนะครับเนาะถ้าใครดูย้อนหลังก็เหมือนที่ผมบอกว่าเฮ้ยช่วงนี้ตลาดก็เป็นเทรนเนาะเนี่ยเทรด sell กันมา เนี่ยตลาดเป็นเทรนจนถึงจุดนี้เลย เนี่ยเห็นไหมจุดนี้ทั้งหมดเนี้ยผมลองย้อนกลับไปดูนะวันที่17 18 19แถวๆเนี้ยนะไม่แน่ใจมีคลิปไหมเนาะแต่น่าจะมีอยู่ถ้าผมบอกเลยเนี่ย down นะโฟกัส sell โฟกัส sell โฟกัส sell เห็นไหมบอกแบบนี้ตลอดเลย เห็นไหมครับจนมาในช่วงประมาณ 3-4 วันนี้ผมบอกว่าเฮ้ยมันเริ่มเป็น sideway แล้วมันมีเหตุผลอยู่นะครับถ้าเกิดใครอยากวิเคราะห์ได้แบบนี้ก็แนะนำในคอร์สนี้นะกฎสูตรติดหยิบเงินล้าน นะครับก็จะมีในกฎสูตรติดหยิบเงินล้านจะเน้นจุดเข้าจุดออกแบบคุณไม่ต้องรู้อะไรอ่ะคุณมีจุดเข้าจุดออกแบบโคตรแม่นเลย นะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ทฤษฎีไปกำกับไป Elliott Wave คือผมแถมให้นะผมแถมคอร์ส Elliott Wave ให้ด้วยนะครับนะคืออยากให้ทุกอย่างจบในคอร์สเดียวนะก็เป็นโปรโมชั่นนะก็รีบสมัครก่อนหมดโปรแล้วกันถ้าเกิดใครดูคลิปย้อนหลังไปดูจะเห็นว่าคอร์สเนี้ยราคามันขึ้นเรื่อยๆนะเพราะผมอัปเดตบทเรียนขึ้นเรื่อยๆโอเคไหมนะครับ ทีนี้ ตัวทองคำนะครับก็อย่างที่บอกเนาะเป็น sideway อยู่แต่ยังมองว่าเป็นไงฮะ ผมยังคงมองว่ามันมีโอกาสลงอยู่นะ เนี่ยครับมีโอกาสลงมากกว่าอยู่นะ นะครับก็ยังมองว่าน้องเนี่ยโอกาสลงมากกว่าขึ้นอยู่นั่นแหละนะครับแต่เงื่อนไขทั้งหมดจะผิดได้ก็ต่อเมื่อทองคำเนี่ยนะครับมีการวิ่ง เนี่ยยืนเหนือ 2,800 นะครับนะยืนเหนือ 2,800 นะครับก็มีโอกาสที่จะบอกว่าเฮ้ยมันไม่ลงแล้วนะครับมันจะขึ้นแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่ confirm อ่ะนะครับยังไม่ confirm นะว่ามันจะขึ้นแบบอะไรขนาดนั้นนะเอาง่ายๆตอนเนี้ยนะผม สรุปสุดท้ายว่าก็มองลงอยู่นะครับมองลงอยู่ประมาณสัก 60% นะครับถ้าใครอยากให้ลองเล่นๆนะเผื่อได้ปลายไส้นะปลายเทรนก็ 0.01 นะ sell ก็ได้นะครับแต่ต้องมีจุด SL คือถ้าเกิดยืนเหนือตรงนี้นะยืนเหนือ 2009นะ20010นะ2010 ประมาณเนี้ยนะครับเนาะ ก็ใครมือใหม่ช่วงนี้แนะนำทับมือไปก่อนโอเคไหมครับ นะฮะเดี๋ยวดู time frame เล็กแล้วกันนะว่ามีจังหวะเข้าให้พวกเราไหมนะครับ time frame เล็ก time frame เล็กเนี่ยมีจังหวะย่อ buy อยู่นะตรงนี้นะครับ time frame เล็กเนี่ยมีสัญญาณ buy เนาะจุดนี้นะครับ <laughs> นะครับแล้วก็ ไม่มีสัญญาณอะไรแล้วนะ1ชั่วโมงตรงนี้นะบอกว่าถ้าชั่วโมงเนี้ยปิดแดงอ่ะนะมีโอกาสสูงเลยนะที่มันจะ ลงนะครับเนาะตรงนี้นะ ต้องรอแท่ง1ชั่วโมงนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้น1ชั่วโมงนี้กันแล้วกันนะครับว่า1ชั่วโมงนี้จะปิดแดงไหมนะถ้าปิดแดงตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะลงมานะครับถึง 92 นะครับแต่ถ้าเกิดเลือกปิดเขียวขึ้นมานะครับปิดเขียวแบบเต็มแท่งเนี่ยนะครับโอกาสที่จะขึ้น ต่อก็มีสูงนะครับเนาะนะก็อย่างที่บอกนะ <laughs> มัน sideway นะครับเนาะ ถ้าเราอยากเทรดสำเร็จนะครับสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีไม่ใช่การเข้าในทุกจังหวะนะครับ ถ้าเราอยากเทรดสำเร็จนะสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีคือเราต้องรู้ว่าจังหวะไหนเราไม่ควรเล่น สำคัญมาก สำคัญมากที่สุดเลยนะครับเนาะถ้าเรารู้ว่าจังหวะไหนเราไม่ควรเล่นเราจะรักษาเงินในพอร์ตได้เยอะมากนะครับการเทรดคือการลงทุนโอเคไหม การเทรดการลงทุนถ้าเรารักษาเงินต้นได้เยอะเราจะยิ่งได้กำไรเยอะเหมือนสภาวะตลาดที่มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเราก็ รักษาเงินทุนให้ได้เยอะที่สุดนะครับช่วงนี้คือคลิปนี้ผมจะออกแนวเตือนๆหน่อยๆแล้วกันนะว่า ถ้าเราอยากจะเทรดช่วงนี้นะครับก็ลดความเสี่ยงลงก่อนนะครับด้วยความที่ตลาดมันเป็น sideway แล้วนะครับนะ sideway นะครับเนาะ เราเอา trend line ตีง่ายๆก็ได้นะครับนะ trend line ตีง่ายๆเดี๋ยวผมตีให้ดูนะครับเนี่ย ใช่ไหม trend line นี้บอกขึ้นเนาะ trend line นี้บอกอะไรเอ่ย นะครับ เห็นไหมเอ่ย เนาะด้วยความที่มันเป็น sideway แบบนี้แหละนะครับเลย เทรดยากนิดนึงนะครับเนาะก็สามเหลี่ยมนะครับ sideway สามเหลี่ยมแบบนี้นี่เองเห็นไหม นะครับ กี่วันเนี่ยนะครับเป็น sideway ที่นานเอาเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวเช็ค time frame ใหญ่ให้ว่ามีอะไรไหม เนี่ย time frame ใหญ่ week นะครับตรงจุดเนี้ยเห็นไหมโดนดันมาโห นะ supply week กดลงมาเนาะ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าใครอยากเทรดง่ายนะครับ <laughs> หลุด 1,930 นะไอเนี่ยคือน่าจะเทรดง่ายแล้วนะครับ เนาะแต่ตอนนี้เนี่ยเห็นไหมชนกรอบบนอีกแล้วนะครับชนกรอบบนสามเหลี่ยมอีกแล้ว นะครับนะเบรกจริงเบรกทิปก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวเรารอดูกันแล้วกันว่าเฮ้ยมันชนแล้วมันจะลงหรือเปล่า เนาะนะครับเนี่ย sideway ก็สามเหลี่ยมนะครับปากปิดนะครับค่อยๆฟอร์มตัวฟอร์มตัวฟอร์มตัว นะครับ ก็ สรุปว่าวันนี้ นะครับ เบาได้เบาแล้วกันนะวันนี้นะ โอเคไหมวันพฤหัสและศุกร์นะครับ เราลองทำ challenge ดีไหมว่า เฮ้ย เอางี้คุณลอง อยากให้คุณลอง ยังไงเดียลองทำ challenge กับตัวเองดูนะครับว่า ไอสภาวะตลาดที่ ลองไปจดสถิติดูนะ คุณจะเห็นเลยว่า เหตุผล นะคุณลองไปดูย้อนหลังนะครับว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยนะคุณลองไปทำดูแล้วผมเชื่อว่าต้องได้ผลแล้วทุกคนจะเก่งขึ้นนะครับ ลองไปทำย้อนหลังดูนะครับว่าไอเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่เราขาดทุนเนี่ย เพราะอะไร นะครับซึ่งผมทำนายไว้เลยนะ เกิน 80% ของการขาดทุนทั้งหมด มัน ไม่ใช่ เกิน8ประมาณ 80% เหตุผลที่คุณขาดทุนนะครับมาจากการที่คุณไม่รู้ว่าตอนนี้ ควรจะ buy หรือควรจะ sell ไม่รู้คือไม่รู้เลยนะ เหมือนผมตอนเนี้ยโอเคหน้า sell ได้เปรียบ ขนาดผมเป็นผู้เชี่ยวชาญนะผมยังบอกได้เลยว่าตอนนี้ sell ได้เปรียบก็จริงนะแต่ sell ได้เปรียบแค่ 60% ไง นึกออกไหม คือ คุณไปเทรดในจังหวะที่มัน win rate ต่ำนะครับแล้วเป็นจังหวะที่ นักเทรดมืออาชีพเหมือนผมก็เป็นนักเทรดมืออาชีพ ผมเทรดด้วยความเสี่ยงที่ต่ำมาก ต่ำมากขนาดไหน ผมออกประมาณ 5-10% ของออเดอร์ปกติ โอเคไหมออกออเดอร์ปกติผมออกต่ำกว่านั้น สมมุติออเดอร์ปกตินะ1หลอต ช่วงเนี้ยผมออก 0.1 ถึง 0.05 ไม่ได้ออกเยอะ โอเคไหม นะครับฉะนั้นก็แนะนำให้เรา ทับมือไปก่อนนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ นะครับ โอเคไหม get ไหมเข้าใจสิ่งที่ผมจะสื่อไหมนะครับนะถามว่าเฮ้ยถ้าเราเก่งพอตัวนะครับเนี่ยในจังหวะแบบเนี้ย เนี่ยดูใน time frame เล็กแบบเนี้ย sideway แบบเนี้ย จังหวะมีไหม มีนะครับเพราะ เหมือนตัวผมเองหรือว่าตัวนักเรียนในคอร์สเรียนกดสูตรติดยิมเงินล้านเนี่ยในคอร์สเนี่ย ก็ จังหวะแบบเนี้ยก็มีคนทำกำไรไป หลายคนนะครับเนี่ย sell ตรงนี้ นะครับ sell ตรงนี้ sell ตรงนี้ sell ตรงนี้ buy ตรงนี้ เมื่อเช้าเลยผมก็ sell ตรงนี้ 2,000 เก็บสั้น เนี่ย200 จุดเอง ไม่ได้เก็บยาว เห็นไหมถ้าเรามีความรู้ระดับหนึ่งเราก็สามารถ เล่นได้ นะครับแต่ถ้า ถามว่าเราจะเล่นใหญ่ได้ไหม เราก็ไม่ได้เล่นใหญ่ นะครับแล้วทุกคนเนี่ยเข้าใจสภาวะตลาดเข้าใจสภาวะพอร์ตของตัวเองด้วย โอเคไหมนะครับโอเคไหมเอ่ยนะครับ get เนาะ ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนาะ นะครับ ถ้าใครนะครับอยากเข้าห้อง VIP ด้วยกันก็สามารถเปิดพอร์ต100เหรียญ นะครับขั้นต่ำ100เหรียญก็ได้รับโบนัสคูณ2นะเปิดพอร์ตเนี่ยได้รับโบนัสคูณ2ทุกคนนะครับก็ แนะนำก็ถ้า500เหรียญจะได้คอร์สเรียนพฤติกรรมทองไปด้วยนะครับเนาะได้เข้าห้อง VIP ถาวรด้วยนะครับก็มาจอยด้วยกันนะครับเนี่ยเห็นไหมชวนปุ๊บรูดอีกแล้ว <laughs> ก็มาลุ้นกันแล้วกันนะครับว่า นะฮะ ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงเนี่ยเมื่อกี้มีนักเรียนในคอร์สกด sell <laughs> มีคนกด sell อีกแล้วนะตรงนี้นะ2,200นะไวกันจริงๆนะครับไวกันจริงๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับอ้อโปรโมชั่นนี้ใกล้จะหมดแล้วนะครับเนาะก็รีบสมัครเรียนกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ